ครับในวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในรายการของช่องของเราก็คือ ช่องต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ท่านได้เข้ามาฟังช่องของเราในวันนี้ ท่านฟังกันแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อแผ่ความรู้ ไปสู่ทุกคนที่อยู่ในราศีพิจิกด้วยกัน ในวันนี้ จะได้รับรู้ก่อนที่จะมีเหตุเกิดขึ้น มีทั้งดีมีทั้งร้าย ก็ย่อมเกิดขึ้นได้ กับเราในช่วงนี้ เรามาดูในเรื่องของความดีๆกันบ้าง ชาวราศีพิจิกนั้นในช่วงนี้ จะเป็นช่วงของเดือนมกราคม 2567 นี้นั้น ท่านก็จะเป็นคนที่มีโชคดี ไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ ก็จะเป็นผลที่ดีทั้งนั้น ไม่ว่าท่านจะหยิบจับของอะไร ไม่ว่าจะจับของขวัญก็จะได้ของที่ดีๆ บางท่านนั้นก็อยากจะได้ของขวัญ จากแควนก็จะได้ บางท่านอยากจะได้ของ ฝันจากเพื่อนฝูงท่านก็จะได้ บางท่านก็อยากได้โน่นอยากได้นี่ ช่วงนี้ก็จะได้ดั่งสมใจนึก ถ้าว่าเป็นโชคดี จะเป็นราบที่ดีชาวราศีพิจิกนั้น ในด้านของการงานก็ถือว่า เป็นการที่ดีเพราะว่าดาวพระฤหัสนั้น ยังโคจรอยู่ในตำแหน่งราชาโชคอยู่ ดาวพระฤหัสนั้นยังอยู่ในตำแหน่งที่ เข้มแข็งจะโคจรเป็นจุดเด่น จะทำให้การงานของชาวราศีพิจิกนั้น จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นคอยให้ความสนับสนุนช่วยเหลือท่าน จะทำให้ท่านนั้นทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ ถ้าท่านทำงานผิดพลาด ก็อาจจะมีคนคอยช่วยเหลือท่าน บางครั้งนั้นท่านอาจจะได้งานใหม่ๆซึ่ง เป็นงานใหม่นั้น จะดีกว่างานเก่าที่ท่านทำอยู่นั่นเอง งานใหม่นี้จะเป็นงานที่ ทำนั้น จะเป็นงานที่ท้าทาย งานบางอย่างนั้นอาจจะทำให้ท่านนั้น มีชื่อเสียงหรือ เลื่องลือกันไปไกล ก็ถือว่า ภายในช่วงของเดือนมกราคมนี้ เป็นเดือนที่ชาวราศีพิจิกนั้นพบกับสิ่งที่ดีๆมากมาย ต่อไปเรามาดูในด้านของการเงินกันบ้าง ชาวราศีพิจิกนั้นก็ถือว่า ดีมากในช่วงนี้ ก็เพราะว่า ดาวพระฤหัสนั้น จะเดินอยู่ในตำแหน่ง การเงินของตัวของท่าน ช่วงนี้จะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้น เปรียบเสมือนตัวท่านตกอยู่ในขุมทรัพย์ ก็หมายความว่าตัวของท่านนั้นจะทำอะไร หรือจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้น จะเป็นการเงินการทองนั้น ก็ ดีขึ้นมาก ดีทันตาเห็น ที่การเงินของท่านนั้น ก็ถือว่าดาวอังคารซึ่งโคจร อยู่ในเรือนของดาวพฤหัส จึงทำให้ ดวงการเงินของท่าน อยู่ในเกณฑ์ที่ดี จึงมีรายรับมากขึ้นในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนมกราคมนี้ ท่านได้มีอาชีพ การค้าขายก็จะขายดีในช่วงนี้ ถ้าท่านทำงานรับราชการ ท่านก็จะได้โบนัสที่ดีงาม บางท่านนั้น จะมีเงินเดือนขึ้นอีกต่างหาก เรื่องเงินนั้นจะไม่มีการขาดมือ คุณจะมีใช้มีจ่ายอยู่ตลอดเวลา สำหรับในด้านความรักนั้น ท่านที่มีคู่อยู่แล้วในปีใหม่นี้ ก็ขอให้ท่านชวนกันไป ทำบุญทำทานกันบ้าง หรือนำครอบครัว ไปเที่ยวไปชมน้ำตกหรือไปเที่ยวทะเล เพื่อเปิดหูเปิดตา จะเป็นการ เติมความรักให้มั่นคงและยั่งยืนถาวรต่อไป สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ คุณจะมีเสน่ห์มาก จะมีคนเข้ามาหาท่าน จะมาแจกขนมจีบให้ท่านทุกวัน เพื่อเป็นการ ที่จะมาคุยกับท่าน ถ้าหากว่าท่านในช่วงนี้จะเปิดใจรับ ก็จะเป็นการที่ดีสำหรับท่าน ในด้านเคราะห์ในช่วงนี้ไม่ว่าจะไปทางไหนก็ไม่น่าเป็นห่วง ก็เพราะว่าทุกอย่างนั้นผ่านพ้นไปแล้ว จะมีบ้างก็เป็นเคราะห์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของท่าน นั่นก็คือความดันไขมัน ก็อยู่คงที่ ทุกอย่างนั้นจะดีกว่าเดิม สรุปโดยรวมก็ถือว่า ชาวราศีพิจิกนั้นในช่วงนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโชคมีลาภ มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู และเกื้อกูลท่านอยู่เสมอ และก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านนั้น จะคิดอะไรก็ให้ได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนา ตลอดของปี 2567 ครับผม